สองพี่น้องของเรา สองพี่น้องของเราค่ะ ได้ยินเสียงไหมคะ กำไลทองกับทองสร้อยอยู่คนละฟากฝั่ง แต่ก็ทะเลาะกันได้ตลอดทั้งคืนทั้งวัน ทองเติมกับทองเต็มน้องโตเยอะแล้วค่ะ โตเร็วมากเลยสองสาวนี้ ส่วนเด็กน้อยคนนี้ของแม่ล่ะลูก ฮะ ทองหยดล่ะลูก ทองหยดง่วงแล้วเหรอลูก ง่วงแล้วเหรอคะ อุ้ยลูกสาวคนนี้ของแม่ ทองหยดพอน้องโตขึ้นเหมือนน้องจะเปลี่ยนสีค่ะ เหมือนสีน้องจะเข้มมากขึ้น แล้วก็จะมีออกสีน้ำตาลน้ำตาลเยอะขึ้น ตรงหน้าตรงขา ถึงสีจะเข้มขึ้นหนูก็น่ารักไหมคะ แม่แม่รักหนูด้วยนะคะ ดูคลิปให้หนูหน่อยนะคะนะลูกนะ ดูคลิปดูโฆษณาให้หนูหน่อยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยค่ะ แต่งแต่ตัวสาวน้อยคนนี้ก็แต่งแต่ตัวฮะ แต่งตัวตลอดเลย แค่นี้ก็สวยแล้วลูก พี่ทองแท้ก็เหมือนกัน สองพี่น้องของเรา เรามาดูความน่ารักของเด็กน้อยคนนี้ค่ะ สาวน้อยทองจันทร์เหรอลูก โอ้ยสาวน้อยทองจันทร์แม่อย่าเพิ่งถ่าย หนูขอแต่งตัวก่อน หนูขอแต่งตัวก่อนแม่ มาแอบนอนอยู่ตรงบันไดคนเดียวค่ะ อุ้ยอุ้ย น่ารักมากมายเด็กน้อยคนนี้ อุ้ยอ้าปากเต็มเลยเหรอลูก อ้าปากเต็มเลย แม่เห็นหนูรักหนูมากมายเลยลูก หน้าตาจิ้มลิ้มโตก็ยังจิ้มลิ้ม ตอนเด็กๆเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลยใช่ไหมลูก ตอนเด็กๆใครๆว่าหนูเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลย โตมาหนูก็ยังน่ารักอยู่นะคะ นะลูก เนี่ยค่ะ ทองมาล่ะลูก ฮะ ทองมานอนเฝ้าหน้าทีวีคนเดียวใช่ไหม นั่งมองคนโน้นคนนี้ทีค่ะ ส่วนเด็กๆเริ่มจะง่วงกันละ ทองเติมกับทองเต็มอยู่คนละมุม ทำไมลูกฮะ ทองเพิ่มอย่าเกเรนะลูก เด็กจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อุ้ย แล้วคนเก่งของแม่นี่แหละลูกอุ้ยมูทู่มูทู่ กินก็เก่ง นอนก็เก่ง เล่นก็เก่งเก่งทุกอย่างเลยเด็กคนนี้ ฮะ อุ้ยวาย อ้อนก็เก่งใช่ไหมลูก อ้อนก็เก่ง สาวน้อยของแม่เนี่ย เจอหน้าแม่ไม่ได้ค่ะเด็กๆเป็นต้องเรียกต้องอ้อนกัน